โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีวัยรุ่น Free Fire กันด้วยเลยนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผม Malbat เช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เรามีแนวทางหรือว่าเทคนิคดีๆนะครับมาบอกนะครับ1-4ยังไงให้เก่งขึ้นนะครับผม ให้มีเหรียญมีเชิงนะอย่างแรกก็คือ ต้องมีหูฟังที่ดีนะครับผมในการเล่นนะต้องแยกเสียงเป็นนะครับฟังซ้ายขวาเป็นนะครับบนล่างนะครับผมประมาณนี้แล้วก็2 skill play ของเรานะครับต้องมีนิดนึงนะครับผมให้มันพิ้วหน่อยนะครับผมนิดนึงแล้วก็3ก็คือวิธีคิดนะครับวิธีคิดในแต่ละ fight นะครับว่าควรทำควรเล่นยังไงนะครับในคลิปที่แล้วผมก็ได้สอนไปแล้วนะครับสามารถย้อนไปดูได้นะครับผม แล้วก็4นี่สำคัญเลยครับอย่าประมาทศัตรูนะครับไม่ว่าศัตรูจะเก่งหรือกากหรือจะโหดอะไรก็ช่างนะครับผมเราก็อย่าประมาทศัตรูนะครับผมศัตรูก็มีวิธีคิดเหมือนกันนะครับว่าจะเล่นยังไงนะครับผมก็ อยู่ที่เขาว่าจะคิด ในแบบไหนนะครับผมเราก็คิดในการเล่นเหมือนกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับที่ผมจะมาสอนวันนี้ก็ จะมาแจกตั้งค่าด้วยนะครับในวันนี้นะครับผม skill นะครับที่ผมเอาไปเล่นนะครับในคลิปนี้นะผมก็จะเป็น ไม่ใช่นี่ไฮไลท์ ก็จะเป็นนี่เลยครับทัศยะนะครับผม นั่นคือ dash นั่นเองนะครับผมสามารถ dash ได้เรื่อยๆนะครับถ้ายิงศัตรู down นะครับผมแล้วก็จะเป็นโจเซฟนะครับผมเอาไว้กันพวกโดนพวกอะไรต่างๆนะครับ skill ที่มันโดนเรานะครับผม ต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็ซานิ นะครับผมซานิก็คือเวลาที่เรา dash เราจะได้โล่นะครับ20หน่วยเอ้ย30หน่วยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ฟอร์ดนะครับผมเด้งเลือดนั่นเองนะครับ HP 10หน่วยนะครับผม ก็สัตว์เลี้ยงก็จะเป็นล็อกคูนะครับที่ผมเอาไปเผื่อว่าเรา dash ออกไปแล้วครับ dash หนีศัตรูเราไม่มี dash เล่นนะครับมันก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็กล่องก็จะเป็นกล่องชุดเกราะนะครับผมเกราะ2 หมวก 2นะครับลงไปได้เกราะเลย นะครับโอเคเราไปดูตั้งค่ากันเลยนะครับผม ตั้งค่าของผมก็ จะเป็นประมาณนี้ปุ่มผมนะครับ ปุ่มผมใช้50นะครับผมเปลี่ยนละจาก40เป็น50นะครับผม ปุ่มยิงขวา50นะครับปุ่มกระโดด77ปุ่มนั่ง73ปุ่มนอน34นะครับ อันนี้100 100อันนี้195นะครับอันนี้ ปุ่มสับปืนของผมเป็น87นะครับผมแล้วก็ยา86ปุ่มระเบิด74ไอวอล100นะครับแล้วก็กระเป๋า100ปุ่มวิ่ง100นะครับแล้วก็ปุ่มยิงซ้าย67นั่นเองนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมที่เขาเล่นกันนะ ประมาณนี้เลยนะครับผม อย่างอื่นก็ไม่น่าจำเป็นละ แล้วก็มาดูการควบคุมนะครับการควบคุมผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ผมยิงซ้ายผมแสดงตลอดนะครับผม นี่ ใครดูไม่ทันก็กอคลิปเอานะครับ นี่แล้วก็ข้อมูลก็จะประมาณนี้ นี่เลยนะจ๊ะ การตอบสนองก็ทั่วไป 115 นะครับ กล้อง red dot 160 scope 2 175 scope 4 190 นะครับ ก็ sniper 100 อิสระก็ 100 นะครับโลกเกียร์ของคือเก็บอัตโนมัตินะครับผม ระบบสั่นก็เมื่อศัตรูเคลื่อนที่อย่างเดียวนั่นเอง กราฟิกผมเล่นเป็นราบรื่นนะทุกคน ผมเล่นราบรื่นนะ อาจภาพจะไม่สวยก็ขอโทษด้วยขออภัยด้วยนะครับผม แม็กผมก็เล่นแบบเดิมๆเลยนะครับ ไม่ได้เล่นแม็กนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับตั้งค่าแล้วก็เราไปเจอกันในเกมเลยนะครับผม ไปกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับทุกคน เราเลือกลงเป็นทางด้านของคาตูลิติว่านะครับ เพราะว่าเป็นวงดำนะครับผมใน patch นี้เป็นวงดำนะทุกคน ก็มีตี้ลงทับเราเยอะมากนะครับผม น่าจะประมาณ 3-4 ตี้ได้นะครับ แบบแดงก่ำเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เลือกที่จะลงบ้านสีเขียวนะ เพราะว่าผมมองข้างบนมองลักษณะศัตรูแต่ละคนนะครับ ไม่มีใครลงบ้านเขียวนะ ผมก็เลยคิดว่าบ้านนี้น่าจะปลอดภัยนะครับผม ผมก็เลยลงบ้านนี้แล้วก็เลือกที่จะฟาร์มก่อนนะครับ
ได้ปืนแล้ว
โอเคครับ จังหวะตะกี้ผมก็ได้ยินเสียงศัตรูนะครับ มาฝั่งซ้ายนะ ผมก็เลยออกมายิงเขานะครับ เพราะว่าเขาจะมาบ้านหลังที่ผมเพิ่งฟาร์มเสร็จนะครับผม ผมก็ปิดเขาไปได้นะครับผม ตอนนี้ผมก็หาปืนชาร์จอยู่นะครับ แต่ว่าหาไม่เจอนะทุกคน มีแต่ปืน AR แล้วก็คนยิงกันนัวเนียมากเลยนะครับ ตอนนี้เราสามารถแจมได้นะ แต่ว่าผมเลือกที่จะไม่แจมนะ เพราะว่าเรายังไม่มีปืนชาร์จนะครับ ระยะใกล้เราอาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ผมก็เลยหาปืนชาร์จไปก่อนนะครับ
Wipeout.
โอเคครับ ในช็อตนี้ผมก็ปิดตัวไกลไปได้นะ ทางฝั่งซ้ายนะครับ เขายิงตัวอยู่ที่อยู่ในเมืองอยู่นะครับผม แล้วก็ผมได้ยินเสียงเท้าคนวิ่งมานะครับ ผมก็เลยต้องรอนะครับ รอฟังเสียง แล้วก็จังหวะที่ยิงดาวผมยังไม่รีบซ้ำนะ เพราะว่ารอฟังเสียงว่ามีใครมาหรือเปล่านะครับ ในช็อตนี้ผมก็ปิดไปได้นะครับผม ยิงไกลไปนะครับ อัดตัวไปเลยนะครับผม เราไม่จำเป็นต้องลากหัวก็ได้นะครับ เรายิงตัวไปให้ตายเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเขาอาจจะรอดได้นะครับผม เราก็จะเล่นยากขึ้นนะครับผมจังหวะนี้ผมก็รู้แล้วนะครับว่ามีตัวอยู่บ้าน L นะครับทุกคน เพราะว่าเขายิงกันอยู่ผมตัดตัวหนึ่งไปได้นะ ผมก็เลยเลือกที่จะเลาะฟาร์มมาฝั่งนี้นะครับผม เพื่อที่จะค่อยๆค่อยๆไปหาเขานะครับ โอเคครับช็อตนี้ก็ผิดคาดไปนะผมคิดว่าเขาอยู่บนบ้าน L เหลือตัวเดียวนะผมแต่ไม่ใช่นะครับเขามีคนละตี้กันนะครับตัวนี้ก็ดักอยู่ตรงรั้วตัวหนึ่งก็อยู่บนบ้าน L นะครับผมก็เลยโดนทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังยิงนะครับเกือบตายนะครับช็อตนี้ก็ผิดคาดไปนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับช็อตนี้เราก็ปิดตัวบ้าน L ได้แล้วนะครับผมก็มันจะมีช็อตหนึ่งที่ผมวิ่งขึ้นไปแล้วผมนั่งแช่ตรงหน้าประตูนะครับก็คือ ผมรอฟังเสียงเท้าเขาให้แน่ชัดนะครับว่าเขาอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับหรือว่าเขาหนีไปชุบหรือว่าหนีออกจากเมืองไปแล้วนะครับก็เลยต้องนั่งฟังเสียงเท้าเขานะครับให้มันชัดเจนนะครับผมเราก็สามารถปิดเขาไปได้ครับในช็อตนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
จังหวะตะกี้โดนผมวิ่งนะครับผมก็เลยเลือกที่จะมาตู้มาแลกของนะครับแล้วก็จะเปิดล่านะครับเพื่อให้แน่ชัดว่าเขาอยู่ตรงไหนนะเพราะว่าผมไม่ได้เอาโมโคมานะครับก็เลยไม่รู้ว่าศัตรูอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้ก็แน่ชัดแล้วว่าศัตรูอยู่ใกล้ๆเรานะครับผม
Rampage.
โอเคครับในช็อตนี้ผมก็เลือกที่จะออกมารีนะครับผมเพราะว่าผมเจ็บนะครับ ผมตัดเพื่อนเขาไปได้ตัวหนึ่งนะเขาเหลืออีก2ตัวนะครับผมในเมืองนะครับผมก็เลือกที่จะออกมาหาเหลี่ยมหามุมใหม่นะครับเพราะว่ามันเล่นไม่ได้นะเมื่อกี้
Killing spree.
Team Wipeout.
โอเคครับเราก็ปิดตี้นี้ไปได้นะครับผมก็ได้มาเพิ่ม3มิลลิมนะครับผมก็ในช็อตตะกี้นี้ผมก็ไม่ได้รีบเล่นนะครับผมก็แบบค่อยๆเล่นหาเหลี่ยมหามุมไปเรื่อยๆนะครับผมแบบว่า ไม่ผีผามเข้าไปนะครับแบบว่าไม่ fight มั่วนะครับผมก็หาจังหวะดีๆนะครับปิดศัตรูนะครับทีละตัวทีละตัวนะครับผม ศัตรูก็แบบตามเราไม่ทันนะครับเราก็เล่นสำหรับใครที่ยังแบบ เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับในหน้า fight หน้าตรงอะไรแบบนี้ก็เล่นแบบนี้ได้นะครับหาเหลี่ยมหามุมเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่าไปเล่นมุมเดิมนะครับทุกคน โอเคครับในช็อตนี้ผมก็ออกมานอกวงนะครับออกมาตามตัวล่านะครับมีตัวเดียวนะ ก็ปิดไปได้นะครับผมมีตัวเดียวแล้วก็จะไหลขึ้น peak ต่อเลยนะครับผม
Killing spree.
โอเคครับไหลขึ้นมา peak แล้วก็เจอตัวยิงกันนะครับด้านหน้าเราก็จะวิ่งไปแจมนะครับในช็อตนี้นะครับผม ตรงนี้ผมไหลมาก็เจอไอ้ wall ด้านหน้านะครับผมคิดว่าน่าจะมีตัวเดียวนะ
Team Wipeout.
โอเคครับตรงนี้เราก็ปิดไปได้นะครับ2ตัวนะครับมีเพื่อนเข้ามาด้านหลังนะครับผมพอดีผมได้ยินเสียงนะครับก็เลย หันไปยิงได้พอดีนะครับในช็อตนี้นะครับผม ไหลลงเขาก็เห็นตี้ด้านหน้านะครับคิดว่าน่าจะเต็มตี้นะครับตี้นี้ก็เลยไม่เลือกที่จะเปิดนะครับผมก็เลยเลือกที่จะแบบค่อยๆลงไปก่อนนะครับค่อยหาจังหวะดีๆเปิดเขานะครับผมเพราะว่าเขาอยู่เต็มตี้นะเราก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าวงไม่ได้นะครับถ้าเราไปเปิดเขาในตอนนี้นะครับผม ในช็อตนี้ผมตัดสินใจเลือกที่จะเปิดเขานะครับแต่ว่าเขาไม่น็อกดาวน์นะครับผมก็เลยไหลลงมาเล่นตรงปั๊มน้ำมันข้างล่างนะครับเขาน่าจะดันมาหาผมแน่นอนนะเพราะว่าเขารู้จุดผมแล้วนะครับว่าผมอยู่ตรงไหนนะครับผม
Killing spree.
ช็อตนี้ก็เปิดน็อกดาวน์ไปได้2ตัวนะครับผมก็เลือกที่จะดันใส่เลยนะครับผมก็เลือกที่จะปิดที่นี้ให้ได้เลยนะครับผม
Killing spree. Team Wipeout.
โอเคครับช็อตนี้แล้วก็ปิดที่นี้ไปได้นะครับหมดตี้นะครับผมก็ตอนนี้เราก็ฟาร์มนะครับแล้วก็รีบเข้าวงนะครับตอนนี้วงเจ็บมากนะครับ ก็ในช็อตตะกี้นะครับถ้าเราเปิดน็อกดาวน์ได้ก็คือทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นมากเลยนะครับผมถ้าเราน็อกดาวน์ได้สักหนึ่งตัว2ตัวนี่ก็คือจะเล่นง่ายมากนะครับผมเพราะว่าศัตรูก็จะมัวแต่พะวงไปชุบเพื่อนนะครับก็เลยจะไม่มีจังหวะที่จะตั้งตัวทันนะครับในจังหวะที่เราดันเข้าไปนะครับ ช็อตนี้ก็ผมสังเกตที่รูปคนนะครับตอนแรกมันเหลือ4คนตอนนี้เพิ่มมา5นะครับผมก็เลยคิดว่าเพื่อนนะครับเขาน่าจะชุบนะครับก็เลยมองบนฟ้านะครับก็เลยยิงไปนะครับผม แต่ว่ายิงไม่โดนนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เหลือแค่4คนนะครับผมไม่รวมผมนะผมก็ค่อยๆเล่นนะครับท้ายวงแล้วนะครับผมก็16 elim ไปแล้วนะครับตอนนี้ มีโดรนผมก็เปิดโดรนเช็คไปนะครับก็ ชิวๆครับ ช็อตนี้ผมก็พลาดนะครับพลาดโดนหลังยิงนะครับผมยังดีที่มีเข็มชุบนะแล้วก็ตัวนี้เข้ามาซ้ำผมไม่ทันนะครับก็เลยรอดนะครับผม ช็อตนี้ก็เก็บไปได้นะครับผมก็ช็อตนี้ม้วน ice wall กับสาวสวนแตงนะครับช็อตนี้ก็อย่าลนนะครับเวลาที่เจอสถานการณ์แบบนี้นะครับผมค่อยๆยิงนะครับไม่ต้องไปเร่งรีบยิงนะครับเดี๋ยวพลาดนะครับผมค่อยๆยิงนะครับผมในช็อตนี้นะครับใช้ skill play ด้วยนะครับผมในช็อตนี้ ช็อตนี้ก็มีตัวไกลยิงผมนะครับผมก็เลือกที่จะปิดเขานะครับผมก็อัดตัวไปเลยนะครับผมดีกว่าที่เขารอดไปนะครับอัดตัวไปเลยก็ได้นะครับตอนนี้ก็เหลือแค่2ตัวนะครับที่จะลุมผมนะครับผมก็ใช้ความนิ่งนะครับแล้วก็ใช้ option นะครับใช้ object ที่มีเหลืออยู่ในกระเป๋านะครับที่เราเก็บมาทั้งเกมนะครับผมใช้กับ2ตัวนี้นะครับใช้ให้หมดเลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับผมไม่ต้องกักมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมในช็อตสุดท้ายนี้นะครับผม จำเป็นมากนะครับ ตัวนี้เจ็บมากนะผมเลือกที่จะลงไปปิดเขานะครับผมก็ดีที่เขาไม่ยิงผมตอนที่ผม stun นะครับก็ปิดไปได้ครับตรงนี้ ก็ใช้ skill play เรานะในเหลือตัวสุดท้ายนะผมตอนนี้ ช็อตนี้ตอนแรกผมว่าจะเอาหัวเขานะครับ แต่ว่ายิงไม่โดนหัวนะครับ โดนตัวแล้วก็วงบีบตายนะครับผมช็อตนี้ เรียบร้อยครับ Booyah ครับผมก็ไปทั้งหมด 20 elim นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรสอนอะไรก็มาแนะนำอะไรก็บอกได้นะครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้เด้อ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ